ยุคแห่งการประกาศศาสนาอิสลามนะครับของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในปีหกร้อยสิบก็คือศตวรรษที่เจ็ดนะครับยุคนั้นเนี่ย
ครับ
ถามว่าถ้าเกิดว่าใครศึกษาในช่วงเวลานั้นจะบอกว่ายุคของอิสลามยุคดังกล่าว เป็นยุคที่อารยธรรมของอิสลามนั้นเจริญมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกและเหนือกว่ายุโรป
อืม
สาเหตุเพราะถ้าเราไปเทียบกับยุโรปก่อนนะครับ ยุโรปเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองช่วงเวลานะครับของท่านนบีเนี่ยก็คือศตวรรษที่เจ็ดนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ยุโรปเนี่ยอยู่ในยุคมืด
อ๋อ ครับ ๆ
ก็คือยุคสมัยกลางนะครับอีกหนึ่งส่วนของโลกซึ่งอยู่ห่างกันนะครับมีปฏิสัมพันธ์กันบ้างนั่นก็คือราชวงศ์ถังของจีนนะครับ
อืม
ผมเริ่มต้นจากยุคของเอ่อพระศาสดานะครับก็คือพระนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านมีการประกาศศาสนานะครับและหลังจากนั้นเมื่อท่านสิ้นพระชนม์นะครับในปี หกร้อยสามสิบกว่ากลางศตวรรษที่เจ็ดแล้วเนี่ย อิสลามเริ่มต้นขยายตัวครับแล้วก็เริ่มต้นก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นการอยู่แล้วก็มีหลากหลายเผ่าต่อสู้กันและกันนะครับชื่อว่าอิสลามแปลว่าสันติภาพ เพราะในยุคดังกล่าวเนี่ยแบ่งแยกออกเป็นหลากหลายเผ่าต่อสู้กันจนกระทั่งมีการประกาศศาสนาอิสลามขึ้นมาโดยท่านนบีจากนั้นเนี่ยทุกฝ่ายรวมตัวกันแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เริ่มต้นในสิ่งที่เขาเรียกกันว่าคาลิฟะ
คอลิฟะ
ทางเคนผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะเคยได้ยินที่เรียกว่ากาลิบกาลิบ ก็คือรัฐอิสลามอัลคาลิฟะนะครับ
อืม
มีการขยายรวมตัวกันนะครับก็คือเป็นกลุ่มของผู้นับถือศาสนาอิสลามจากนั้นก็มีการขยายศาสนาอิสลามลองดูแล้วกันครับว่าจากพื้นที่ที่มักกะและมะดีนะห์เมื่อสักครู่เราเห็นทะเลแดงใช่ไหมครับ พื้นที่ของเมืองมักกะและมะดีนะห์เนี่ยอยู่บริเวณใกล้ๆกับทะเลแดงจากนั้นเนี่ยนะครับชาวมุสลิมจำนวนมากรวมตัวกันเป็นภาษาฝรั่งเรียก caliphate ก็คือรัฐอิสลามที่ปกครองโดยกาลิฟรูปแบบของคาลิฟะมีการขยายศาสนาอิสลามไปยังพื้นที่ต่างๆเราลองดูแผนที่นะครับ ขึ้นเหนือไปจากคาบสมุทรอาระเบียนะครับไปจรดแบกแดดแล้วก็ดามัสกัสก็คือซีเรีย กับ อิรักในปัจจุบันถัดมาครับไปทางตะวันออกครับไปยังเปอร์เซีย เปอร์เซียตอนนั้นอยู่ในช่วงจักรวรรดิซาสนิดพวกเขาไม่ได้นับถืออิสลามมาก่อน
ฮะ
พวกเขาเนี่ยนับถือศาสนาโซโรแอสเตอร์มาก่อน ที่สุดพ่ายแพ้ให้กับยุค caliphate ที่หนึ่งยุค caliphate หรือคอลิฟะเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นยุค
ครับ
ยุคแรกคือราชิดุนยุคที่สองคืออุมัยยัด ขยายไปขยายเสร็จปั๊บต่อครับข้ามคาบสมุทรอาระเบีย ไปยังพื้นที่แอฟริกาตอนเหนือเห็นสีชมพูไหมครับ
ครับ
ชมพูเข้มชมพูอ่อน จนกระทั่งตอนเหนือบางคนงงว่าทำไมเอ๊ะพื้นที่ของแอฟริกาตอนบนทำไมหน้าตาจึงเป็นชาวอาหรับิกเพราะการขยายอำนาจของยุคนั้นไงครับ
อ๋อ
เพราะคาบสมุทรไอบีเรีย
โอ้โฮ เขายิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย
เขาไปถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ไปสเปนตอนใต้จะเห็นเมืองเช่นอัลฮัมบรา
อา ใช่ๆ
นะครับคอร์โดบาและอารยธรรมทำไมถึงได้เป็นอารยธรรมที่เป็นอารยธรรมอิสลาม
ๆ ๆ ๆ ใช่ๆๆสถาปัตยกรรมมีความอิสลามใช่ครับ
นะครับเช่นเป็นรูป ใช่เพราะนั่นคือการขยายตัวของ caliphate ที่สองก็คืออุมมยัดถัดมาก็คืออับบาซียัตอับบาซียัตเริ่มต้นปีเจ็ดร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นจะไม่น่าแปลกใจครับถ้าเราจะเห็นว่า ชาวยุโรปที่สเปนหน้าตาจะกึ่งกึ่งระหว่างอาหรับิกกับฮิสแปนิก
อืม
เพราะผสมกันและภาษาที่พวกเขาใช้คือการผสมกันระหว่างภาษาละตินกับภาษาอาหรับิก
อืม อ๋อเหรอครับ
เช่นเวลาที่เราเห็นตัว J นะครับของพวกสเปนเช่น jugadores
อืม
juntos คนสเปนเรียกว่าเสียงอูฐ
อืม
เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากภาษาอาหรับิก
อ๋อ
ก็เลย